เอาแล้วครับทีมงานโทรหนึ่ง สวัสดีครับอยู่กับดัมซิ่งเมืองบุรีรัมย์ โอ้ งานเข้าเลยครับผม หนีไม่ทันฝนนะ ขึ้นไม่ได้เลยครับ คันแรกก็เสียเพชรเพชรพุนทอง ก็คันที่สองก็ลูกชายเพชรพุนทอง คันที่สามไฮเทคสิบล้อ ทีมงานช่างโออ้าวแมคโครข้างล่างก็จะรอดัน แต่ว่า ติดรถข้างหน้าครับมันต้องมาดึงข้างหน้าออกก่อนนะ นี่แหละ ถ้าสัญญาณเตือนน่ะฝนลินนิดนึงนะต้องรีบเลย ไม่ต้องดื้อนะไม่ต้องดื้อว่าโอ้เผื่อวิ่งได้อีกสักเที่ยวสองเที่ยวก็ยังดีหนีแล้วมันจะ หนักกว่าเดิม นี่ครับ นี่ประสบการณ์สูงโอ้ยแต่เขาว่าเก่งเกินอีกแหละขอโทษขอโทษ ปอแปะปอแปะมาผมขึ้นมาเลยนี่จอดที่ยกดำรอเลยครับ <laughs> เออ ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรอกเด้ออย่าหยอกหยอกเฉยเด้อพูดเล่น อ้าว ยังไง มาแล้ว เอช เค หนึ่งร้อยสี่สิบ จะขึ้นมาดึงก่อนนะ โซ่อยู่ไหนนี่โซ่ ดันเลยเนาะ เอา เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงดี เอา ดันออกแล้ว เข็นส่งทุกคันครับผม เข็นมาแล้วสามคัน ยังเหลือข้างล่างอีกสี่คันครับ ดันสุดซอยครับ ดันสุดซอยครับดันสุดซอย ค่าดันครับ ครั้งละหนึ่งร้อยบาท เอาเงินส่วนนั้นมาซื้อของกินกันตอนเย็นครับ อ่า โอ้ไม่มีมุมถ่ายเลยครับ ฝน อ้าวมาแล้วมาแล้ว ดันยาวค่าดันครั้งละหนึ่งขวดใหญ่ เออ ไป อ่าผ่านไป อ่า เหลือเลยกี่คัน เหลืออีกสามเอา จัดไป โอ้ยับเลย เอาสู้ๆครับ เอา
โอ้
ถึงคิวสิบล้อแล้ว
เอาดิมาเฉยอ่ะ
ฮะ ข้าวดินมา
ไอ้เซก้าน่ะไอ้แฟรดแฟรดอ่ะ
โอ้กำ ไม่ดูจากฝนวะ โอ้เหนื่อยไม่โคเลยงานนี้ ทำไมไม่ดันเกินขึ้นมา เดินไม่ได้ป่ะ
แกยงรถโตหรอ
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด <laughs> ไม่รอด ต้อง